สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับช่อง ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ค่ะ
ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official
และวันนี้ทำหน้าที่แทนช้างจักรพันธ์นะคะ เพราะว่าช้างจักรพันธ์เพิ่งเดินทางมาถึงค่ะ มื้อนี้สิเป็นแอดมินแทนนะคะ มื้อนี้สิเป็นแอดมินแทนมื้อหนึ่งนะคะ โดนๆสิได้เข้ากล้องเทื่อ โดนอีหลีค่ะ ปกติสิมาแบบอยู่ใกล้กัน ช่วงนี้ไม่ค่อยอยู่ใกล้กันเพราะว่าไม่ถูกธาตุกันสักเท่าไหร่
ไม่ถูกธาตุนะครับ เพราะว่า
บ่ค่อยถูกธาตุกันเท่าใดช่วงนี้
ธาตุหนึ่งเหลื่อมธาตุหนึ่งห่าง
<laughs> อ่ะพี่น้องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับช้างจักรพันธ์ด้วยนะคะ
เหลืออีกแค่หมื่น sub ครับ
เอาสิฮอดมือแล้วบ่
เหลืออีกแค่ไม่ถึงหมื่น sub ครับ เหลืออยู่เก้าพันนิดๆนะครับ
เอาสิมาหมอเหมาเหมาม้อยช้างจักรพันธ์พี่น้อง
จะถึงแสน sub แล้วนะครับ
เอาสิมาหมอม้อยช้างจักรพันธ์ ตอนนี้กำลังเร่งให้ลดหุ่นอยู่นะคะ หลังจากที่กินอะไรแซ่บ กินทั้งแซ่บทั้งนัว พี่น้องก็อยากเห็นหน้าช้างจักรพันธ์ค่ะ
ครับนี่แต่เราก็ดูซ่อง ช้างจักรพันธ์ลำเพลิน Official ครับเนื่องจากว่าทำเอฟเฟกต์ไม่เป็นนะครับ
อีหยัง
ก็เลยทำเอฟเฟกต์เอาเองครับ
อีหยังหนู คือมีเอฟเฟกต์คะ
เอฟเฟกต์เฮ็ดมาเปลี่ยนเลย
เอฟเฟกต์ดีเดเอาไหม
สวัสดีครับ
เพื่อ <laughs>
ไม่คิดไม่แย่ขวบขวบเลยใช่ไหมตอนนี้กำลังจะลงเพชรเม็ดใหญ่
แอนยังเกาะ โอ
เพชรเม็ดให้ญ่
ยเพิ่นไปซื้อเพชรมา พี่น้อง เพิ่นได้เพชรมา
สุดว่าได้ใส่เพชรปีกว่าแล้วใส่ปีกว่าไม่มีเพชร
หลังจาก เอ่อ ชุดนี้นะคะ หลายคนอาจจะเห็นแล้วนะคะ ว่าชุดสองชุดนี้บ่แม่นว่าสิเป็นชุดสีชมพู
สีดำ
และก็สีดำนะคะ ชุดนี้หลังจากที่
ไม่ได้ใส่
ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะคะมีมีเพชรแค่ด้านหน้า
ปิดปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลปีที่แล้ว ก่อนปิดฤดูกาลปีที่แล้ว
เอ่อ มีเพชรแค่ด้านหน้า
มีแค่คิตตันด้านหน้านะ
เออ มีแค่คริสตัลแค่ด้านหน้า
คิตตันใหญ่ด้านหน้าคิตตันเล็กใส่ปีนี้นะครับคือใส่มาปีกว่าแล้ว
เออ ล่าสุดพี่น้อง ล่าสุดพี่น้อง
เอาสุดก็น่าสีใส่
บอตอนแรกนะ ตอนแรกนะอยู่เทิงเวทีเด้ อันปกติเพิ่น เพิ่นก็สิเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ เอกลักษณ์ของเพิ่นก็คือมีคริสตัลแต่แค่ด้านหน้า
วะ
หันหลังไปก็คือแบบจงโปงเจงเปง
หันหลังไปคือแบบ
นะคะตาม ตามทุนทรัพย์
ปล่อยโล่งปล่อยโล่งครับ
แต่พอเมื่อวันก่อน เมื่อสองวันก่อนที่อยู่หน้าเวที เอ้า ใช่ ใช่ชุดช้างจักรพันธ์เหรอเนี่ย ประมาณนี้
เอา
ตาแตกมากพี่น้อง
ปักตาแตกมากนะครับ ปักแบบฉี่ตาแตกเลยนะครับ
ปักเอง
ปักเองด้วยนะครับ
ปักเองนะคะ ตอนนั้นตอนนั้นไปจ้างเขา
ตาแตก
ตอนนั้น ตอนนั้นไปจ้างเขา
มือแตกด้วยนะครับ
ไปจ้างเขาปัก
จ้างเขาไหน จ้างแม่ไง
ไม่ได้จ้างฉันเลยจ้ะ ฉันน่ะปักฟรี ยังไม่ได้คิดค่าจ้างเลยค่ะ
อุ้ย
<laughs> เดี๋ยวจะกรีดค่าจ้างพี่น้องเบิ่งดู สวย ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ขอบคุณ เอฟ
ขอบคุณ
ซี ที่ให้ทุนน้องนี่ค่ะ <laughs> เพิ่นไปซื้อมาแล้ว ยินดีด้วยนะคะ กับคริสตัลด้านหลัง
ก็เลย ก็เลยที่ใส่ให้มันให้มันครบนะครับ
เพิ่นก็สิได้ใส่ชุดงามๆ
ตอนนี้ใส่ไปแล้วส่วนหนึ่งครับ ใส่ไปแล้วสามร้อย สี่สิบเมตร
เออ
เหลืออยู่พันสองร้อยหกสิบเมตร
<laughs> พี่น้องผู้ใดสิสมทบทุนก็สมทบทุนได้เด้อจ้า
บอนี่ครบแล้วครบแล้ว
อ่ะครบแล้วเหรอ
ครบแล้ว ต้องใส่อีกพันสองหกสิบให้มันให้มันหมด
เอ่อ พันสองหกสิบนะคะนั่ง
เพราะทั้งหมดมันพันห้า
นั่งนั่งปักจนตาแตกเลยค่ะ
ทั้งหมดทั้งหมดหนึ่งพันห้าร้อยเมตรนะครับขอบคุณมากมากเลยครับเมตรละ เมตรละเจ็ดบาทพี่น้อง
เสียงผู้ใดเนาะ เสียงผู้ใดเนาะ
พี่บอ
เสียงพี่บอ
พระเอกบอ อันนั้นพระเอกบอนะครับอันนี้พระเอกตานะครับ พระวอพระ
พี่น้องเฮาได้ยินเสียงพอดับพระเอกโอ๊ยไม่ได้
ในพระเอกบอแล้วอันนี้พระเอกช้าง
อันนั้นเขา เขานอนนี่อยู่
ฮะ โกเอฟนอนอยู่
ผู้จัดการเอ่อกับเอฟนอนอยู่ ผู้จัดการนอนอยู่ก็เลยถ่ายเห็นเห็นจูดเพื่อนก็เลย
โอ้ย
เออเอาพี่น้อง
เป็นซีหิวหิวข่าวตอน
อย่าว่าเถิดค่ะ
แต่ว่ากะ
อย่าว่าเถิดหนู
มัน
มันหมดเวลามันหมดเวลากินแล้ว
มันหมดเวลากินแล้ว เพราะว่าไอ เอฟ เที่ยงถึงหกโมงเย็นนะครับ
อ่าหกโมงเย็นของอีกวันไม่ใช่หรอ
เพราะว่า
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้ไดเอทนะครับ
เออ
ไดเอทนะครับเพราะว่า ใส่ชุดไม่ได้แล้วนะครับแน่น แน่นมาก
แน่นจริงค่ะ แน่นจริงนะคะพี่น้อง แน่นนี่หลี
เบิ้งนะพี่น้องแขนมันเป็นเงา
แน่นจนไม่รู้ไม่ ไม่รู้เวลาถ่ายรูปจะบีบยังไงแล้ว
เบิ้งนะพี่น้องแขนมันเป็นเงาตาลไม่ได้บีบครับ กล้องมันบีบให้ <laughs>
อ่ะพี่น้องสิเบิ่งเพิ่นปัก
นี่ครับด้านหน้านะครับเต็มบ่พี่น้องเต็มบ่ เต็ม
พี่น้อง
เบื้องด้านหลังแบบนี้ อันนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับลงแล้วลงเพชรลงเม็ดน้อยแล้วเรียบร้อย
ลองเพชรเม็ดน้อยนะคะคริสตัลเม็ดน้อยนะคะ
เหลือเม็ดใหญ่ครับอันนี้มันนี่
และเม็ดใหญ่
มันนี่ก็เลยใส่เม็ดใหญ่เต็มเต็มไปเลยนะครับแบบตาแตกบ่มื่น
อืม
ตาแตกมื่นมาได้ไปเลยแบบแสบตาไปเลย
นะพี่น้อง
เหลือเม็ดใหญ่นะฮะ เราก็จะลงเม็ดใหญ่
ปกติ ปกติจะรู้ว่าช้างจักรพันธ์ขึ้นฉากหรือไม่ขึ้นฉากก็จะดูฉากหลังของช้างจักรพันธ์
มันแสบตา
แต่ต่อไปนี้ก็คือดูฉากหลังไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้ต้องดูหุ่นอย่างเดียว <laughs>
แล้วก็เอกลักษณ์อย่างหนึ่งพี่น้องก็คือผ้ามัดเอวนะครับ
เออ
ผ้ามัดเอวนะครับ
เอกลักษณ์ของช้างจักรพันธ์นะคะ ผ้ามัดเอวค่ะ ผ้ามัดเอวนะคะ
จะไม่นิยมใส่
ก็จะมี
จะไม่นิยมใส่เข็มขัดเพชรนะครับเพราะว่าไม่มีเงินซื้อ
ก็จะมีสี
<laughs> <laughs>
กากำลังสิบอกว่าอนุรักษ์ไทย
แล้ว
พัดสุดท้ายค่ะบ่มีเงินซื้อ
ก็ ก็มีดีมันแพงพี่น้องก็เลย
เออมันแพงพี่น้อง
ก็เลยเราอนุรักษ์ผ้าไหมไทยเราดีกว่า
เออ
แต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่นะครับ
นั่นนะคะ ก็สิเป็นผ้า
เพราะว่า แต่ละท้องถิ่นแต่ละท้องที่นะครับ เพราะว่าเราก็ได้ฟรีมานะครับ
<chuckles>
<laughs>
แรงมาก แรงมาก
เอาความจริงไหม
กว่านะพี่น้อง อ่ะพี่น้องเพิ่นกำลังลงมือเฮ็ดจ้า
ตอนนี้กำลัง สาวไหม
<chuckles> เออ แต่ได้ยินข่าวว่า
ว่า
ได้ยินข่าวหรือยัง เห็นหรือยัง เพจเขากำลังแบบ
ข่าว
หืมกำลังแบบเอ่อ แชร์โพสต์ แล้วก็ไอ้นี่น้องอ่ะ
ข่าว
ได้รางวัล
น้องอุ๋งอิ๋ง
ใช่ อุ๋งอิ๋งป๊าดบ่เชื่อบ่น่าเชื่ออีหลี
ครับ ได้รางวัล ยินดีกับน้อง
แล้วแบบคะแนนนำลิ่วเลย
ยินดีกับยินดีกับน้องสลาพี่น้องน้องสลา
เออ
นะครับพี่น้องครับ
ปีที่สองได้รางวัล
ได้รางวัล อีกแล้วเป็นเป็นปีที่สองใช่ไหม
ใช่ ปีที่สอง
เป็นปีที่สอง
ป๊าดพี่น้องซึ่ง
นะครับยินดียินดีกับน้องยินดีพี่น้อง
ซึ่งคนที่แบบว่าเข้าเข้าชิงแต่ละคนนี่คือแบบ มีแต่แบบว่าเออบ่ธรรมดา
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
แต่ว่าคะแนนแบบ
แต่ว่า
โอ้โฮ
น้องกับฟ้าฟันมาได้
คะแนนนำลิ่วมาก พี่น้อง เห็นแล้วแบบขนลุกเลยอะ
เขารู้ว่าก็ ดีใจน้ำนาง
จริง
ดีใจน้ำนาง
ไม่คิดว่าป๊าดคนคนฮักคนแพงนางหลายหลายอีหลี
ดีใจน้ำนางอีหลี
แล้วแล้วแบบว่าจากเด็กที่แบบ ธรรมดาธรรมดาอะเนาะ
แม่จาก
มาสู่ตรงเนี้ย
จากคนที่เขาคิดว่า บ่คิดว่าสิสีสีดังปานนี้
อืม
บ่คิดว่าสิดังปานนี้
อีหลีอะพี่น้อง
นะครับแต่ว่า
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจ
ตามนั้นล่ะพี่น้อง
ดีใจกับน้องนำนะคะ เดี๋ยวไปรับรางวัลมื้อใด
เนาะ
เดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวเพิ่นไปรับรางวัลมื้อใดก็นี่ก็ขอความแสดงเอ่อแสดงความดีใจ
ไม่แน่มันไปรับรางวัล ไม่แน่มันไปรับรางวัลอาจจะ
ยินดี เอ่อ อาจจะไปใช่ไหมวะนะ
ไปด้วย
เออ อยากไปคือกันล่ะ
<laughs> อาจจะไปแบบเสื้อผ้าอะนะแต่ว่าแต่ว่าว่าว่าเสื้อผ้าแล้วล่ะ
ไปไปเนาะ อยากไปคือกัน เออ <chuckles> พี่น้องขอแสดงความยินดีกับน้องร่วมยินดีกับน้องด้วยนะคะ ปีที่สองแล้วที่ได้รับรางวัล
ครับ
เนาะอ่ะพี่น้อง
ถือว่าเป็นรางวัล
ตอนนี้
รางวัลเกียรติยศแก่ตัวเองแล้วก็แบบว่า มีแนวประดับ
ไม่ได้แบบไม่ได้เล่นๆนะ
แบบ
ไม่ได้เล่นๆนะแบบเนี้ยแบบโอ้โหแบบ
ไม่ได้เล่นๆนะ
จริง ขนาดคนที่แบบว่าอยู่มาโดนๆน่ะ ยัง เหมือนศิลปินคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่า
เยอะ มัน
ขวัญใจมหาชนที่แบบ
ถ้าเป็นระดับประเทศก็แบบว่าเป็นถ้วยระดับประเทศอ่ะ
เออ เออเลิศมากจริง
เออเป็นถ้วยระดับประเทศแต่สิมีถ้วย
จริง อันนี้ลิขสิทธิ์ไหม ลิขสิทธิ์โอเค
กกสิมีแนวกสิมีแนวประดับบ้าน แต่ว่ามันมันดูดเสียงอยู่บ่เป็นหยัง
เออเออ
กสิมีแนวประดับบ้าน ไอ้ขึ้นบ้านใหม่นี่พอดี
เออ นะคะอ่ะพี่น้อง
ได้มี
คลิปนี้
สิ่งที่ประดับแบบหลาย ๆ อย่าง
อืม
นะครับ เอา
ขอแสขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยแล้วกันนะคะกับปีที่สองที่ได้ขวัญใจมหาชนเนาะ
ยินดีกับ แม่นะครับแสดงความยินดีกับน้อง ใช่
เออลูกทุ่งอวอร์ดใช่ไหม
ใช่ยินดีกับน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับแล้วก็
เออ กับน้องด้วยนะ
กติปักสูตรต่อครับพี่น้อง
เอาให้ช้างจักรพันธ์
ที่ใส่ใส่เวียนเวียนไงแล้วเขามาข้างหลังผมมีเวียนไงเลย
ให้ช้างจักรพันธ์ปักสุดต่อนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไร เดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์กันเรื่อยๆนะคะออฟนี้ก็เอ่อขอบคุณ
ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
เอมมี่ ขอบคุณเอมมี่ช่องโมมี่ช่องคำคุณโมมี่ลำเอ่อช่องคำคุณโมมี่ Official ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องช้างจักรพันธ์ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
หน้านะครับ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ